สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ตรงกับวันที่ 6 สิงหาคม โอ้ย วันที่ 6 กันยายน 2564 นะครับ พาเบิ่งลูกกบสวยๆ พี่น้อง อันนี้ขึ้น ตักขึ้นมาได้ 3 มื้อพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง อาหารเกลี้ยงมินลินเลย เห็นบ่ คือว่ามื้อที่ 3 เขาสิเริ่มกินอาหารพี่น้อง มื้อวันที่ 1 ที่ 2 บ่ค่อยกินปานใดนะครับ เห็นบ่ มื้อที่ 3 มื้อนี้เขากินเป็นเลยอาหาร อ้วนตึงแต่ละตัวเห็นบ่ครับ งามบ่พี่น้องว่า เบิ่งเนี่ยนะ ท้องไข่สุตัวเห็นบ่ เขากินอาหารเป็นแล้ว นี่ครับ มันเริ่มสิขายได้บ่นี่ เห็นบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ ปึ้งเลย เห็นบ่ครับ มื้อที่ 3 4 มื้อ 5 นี่ ว้าย ใหญ่ได้บ่นี่ ตอนนี้กำลังเสมอกันดีอยู่พี่น้อง ละบาท 50 บาท 50 ตังค์เนาะพี่น้อง เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง งาม เสมอกันดีขนาดนี้พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ งาม กำลังงามนะครับ บาดอีกมื้อที่ 4 มื้อที่ 5 มา แตกไส้ได้บ่นี่ บ่ท่อกันเด้พี่น้อง มื้อนี้ เห็นบ่พี่น้อง เกิด อันชุดนี้เกิดตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคมเนาะครับ เกิดวัน เพาะวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 นะครับ กินอาหาร แล้วก็มื้อนี้ก็วันที่ 6 ประมาณ 1 เดือนกับ 6 วันนะครับ 29 1 เดือนกับ 7-8 วันนี่แหละ บ่ได้ไหม บ่แม่น 6 เพราะว่ามันเพาะ 29 หมดละ 30 31 1 เดือนกับ 8 วันโดยเฉพาะ โดยประมาณนะครับ นี่แหละพี่น้อง ซ้ำนี่แหละกบ 1 เดือนกับ 8 วัน ขายได้เด้อพี่น้องนี่ ขายบาท 50 ตังค์ได้งามๆ เลยนี่ เห็นบ่ นี่ พี่น้องท่านใดอยากได้ก็โทรมาเด้อพี่น้อง 0969498971 0969498971 นะครับ ตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่มพี่น้อง พามาเบิ่ง ผมมาเอาอาหารให้ลูกอ๊อดนะครับ อ๊อดน้อยนะครับ อายุได้ 7 มื้อ ก็เลยแวะมาเบิ่ง มีบ่อเดียวนี่แหละพี่น้อง อีกบ่อหนึ่งก็มีประมาณ 1,000 ตัวนะครับ เอาออกไปแล้วประมาณ 500 ตัว บ่อนั้นมีประมาณ 1,500 นะครับ แต่ว่าบ่อนี้อยู่ประมาณ 3,000 ได้อยู่นี่นะครับ งามอัศจรรย์เลย มื้อวานมื้อก่อนนี่เห็นบ่ คลิปก่อนนั่น คลิปมื้อวานนี่ มันสิมีอาหาร เศษอาหารเหลือบักหลายเลย คือเขาบ่กินนะครับ เขากินบ่ทันเป็นนะครับ ลูกชายให้บักหลายเลย บอกว่ามาหัดให้เขาใหม่ อย่าให้กินหลาย บอกลูกชายว่า กินหลายมันเหลือนะ มื้อที่หนึ่งที่สองอย่าให้กินหลาย ให้นิดๆหน่อยนะ มื้อที่สามก็ว่าอย่าให้กินหลาย บอกเขา ให้กินสมควร อย่าให้มันลอยน้ำเด้อ ก็บอกเขานะครับ ให้เขามาฝึก ฝึกให้อาหารนะพี่น้อง กะว่าตัวละ 2 เม็ด 3 เม็ดก็พอนะ ค่อยๆ หว่าน ค่อยๆ หว่านนะครับ นั่งมันก็ค่อยๆ หว่านเล่นนะครับ เขาก็เริ่มสิเป็นแล้วพี่น้อง เอฟซี สมาชิกท่านใดอยากจะฝึกเลี้ยงกบก็มาเลี้ยงนำผมก็ได้เด้อพี่น้อง ของเจ้าของเลี้ยงบ่ได้ <laughs> โอ้ย ของเฮียทั้งพุ้นน่ะ หล่มสักเพาะสามครั้ง เดซโมเรสามครั้งแล้วว่า เดซโมเรอีกเหรอ ครั้งที่สามเดโซนซาด จั่งใด เป็นจั่งใดน้อ เฮียเอ้ย เป็นจั่งซั้นเนาะ มันเกิดจากหยังเนาะ มันคือตายดูแท้เนาะ ฝนตกค่ำบ่ ผมว่า บ่จักวิธีเฮ็ดนะครับ นี่นะครับ ประสบการณ์นะครับ ต้องใช้ประสบการณ์ในการเพาะ แต่เราใจเอาขนาดได้แล้วเฮียเราทั้งอันหล่มสักนะครับ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนเฮียทั้งเมืองสิงห์ก็บ่ธรรมดากัน สู้คือกัน ใจสู้คือกันเราก็ได้นะครับ ทั้งสองคนนี่มีแต่สุดยอด มาเจอกันนะครับ สวยงามบ่เฮีย สวยงามบ่ ผ่านบ่เฮียนี่ ให้คะแนนเต็ม 10 ได้บ่นี่ ได้พอ 8 คะแนนบ่นะครับ ลูกกบสวยๆ นะครับพี่น้อง โทรมาเด้อพี่น้อง โทรมาเด้อ คันสนใจเด้อ 0969498971 นะครับ กำลังงามนะพี่น้อง นี่ ผมโพสต์ไว้นี่ เฟซบุ๊กผมก็โพสต์ไว้แล้วล่ะ เลยมาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง เอาเบิ่งพอมันมันๆ นี่นะครับ ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้พี่น้อง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ